คำจำกัดความของเขาคนนี้ก็คือ โตเป็นสาวแล้ว
เป็นสาวแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัสนีหมายเลขหนึ่งครับ
ใครอ่ะ
โอ้โห สายสืบของเราตะลึงกันเลย 4 คนนี่ถึงกับเงียบเลย เห็นหน้าปรัสนีหมายเลขหนึ่งของเราครั้งแรก คุณคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่ครับ
น่าจะประมาณ 24 ได้ครับ
24 คำตอบหมอฤทธิ์
แอร์คิดว่า 26 ค่ะ
แอร์บอก 26
แต่ว่าการเดินการโพสยังดูแบบว่ายังไม่เชี่ยวชาญยังเป็นเด็กน้อย
เขาใช้คำว่าโตเป็นสาวอาจจะ10 กว่าเลยเหรอแม่
เอาเป็นประมาณ 20 ดีกว่า
หมอช้างครับ หมอช้าง
ผมว่า 22 ประมาณนั้น
หมอช้างบอก
ผมว่าประมาณ 22
22 และตอนนี้ผมต้องการคำตอบเดียวคุณจะตัดสินใจว่ายังไง 4 คน
เรียงมานะของผมเท่าไหร่นะ 22
20
20
ไอ้26
24 เฉลี่ย
มีนอยู่23นะไม่มีใครพูดเลย
23
เลือกตอบครั้งแรกที่ 23 ใช้วิธีอะไรนะฮะ
คิดว่าทุกคนยังไม่มีใครตอบถูก ดังนั้นเนี่ย
เอาที่ทุกคนไม่ตอบ
ที่ทุกคนไม่ตอบอ่ะ
อ๋อนี่พวกคุณเป็นตัวตัดช้อยอย่างเงี้ยเหรอฮะ คุณมีตัวช่วยอยู่ 7 ตัวช่วย จะเลือกใช้ตัวช่วยไหนกับปรัสนีท่านแรกไหมครับ
เอาเพลงไหมแม่ จะได้ไม่นานนี้ไง
เพลงเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนที่เอาที่
ทำไมเวลาไปยืนตรงนี้มันแบบแปลกๆอ่ะ
หรือว่า
ไม่รู้สิ
ความทรงจำ
ความทรงจำ
เฮ้ยจริงเหรอ
อะไรอ่ะ
จะ close up หรือจะ close up
จริงเหรอ
close up ดีกว่าไอ้ close up
เอาดูเสียงเขาเหรอว่าเขาน้องเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เราเริ่มเห็นความสนุกแล้ว เวลาสี่คนปรึกษากันดูแบบไม่มีทิศทางเลย
ไม่มีเลยค่ะความทรงจำ
เลือกใช้ตัวช่วยความทรงจำกับปรัสนีท่านแรก และความทรงจำของคุณคือ
ในปีพุทธศักราช 2556 ดิฉันเป็นที่รู้จักในคลิปเพลงลิปซิงค์เสียใจแต่ไม่แคร์ค่ะ
I know you I know you จริงเหรอเธอโตแล้ว
ตอนเด็กเขาเสียใจติดไม่เค
คือน้องคนนี้โตแล้วเหรอ
56
2556 ปีนี้เป็นไร
คุณใช้ตัวช่วยเรียบร้อยแล้ว 15 วินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่ 23 ปี หรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
7 ปี
เปลี่ยน
เปลี่ยน
กดแก๊งสายสืบฮะกดทีเดียวก็พอ
อะไรอะ
กดทีเดียวเปลี่ยนจาก 23 ปีเป็น
20
20 ปี
ต้องมาเป็นบรรลุนิติภาวะพอดี
มาลุ้นกันปรัสนีหมายเลขหนึ่งครับ คุณอายุ 20 ปีใช่หรือไม่ครับ
ว้ายใช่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 
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แบบนี้มาลุ้นกันว่าเงินสะสมของคุณจะเหลือเท่าไหร่1ปีหายไป 3,000 บาทครับ
ปีเดียวพอ
เฮ้ย19
19
หายไป 3,000 บาทแปลว่าผิดไป1ปีสวัสดีครับ
อาจจะ21ก็ได้
ขออนุญาตแนะนำชื่อสักนิดหนึ่ง
สวัสดีค่ะชื่อนายปฏิพลพนวีค่ะชื่อเล่นชื่อก้องค่ะ
น้องก้องน้องก้องอายุเท่าไหร่
อายุ21ปี
ผม22ผม22
ตอบ21อ่ะ
ไม่มี
อ้าว
ก็คือทุกเลขที่พูดมาไม่ออกออกเลขที่ไม่พูด
เห็นไหมเห็นไหม
เล่าถึงตอนนั้นสักนิดหนึ่งตอนที่น้องก้องมีคลิปออกมานั่นคือตอนนั้นทำไมมันเกิดอะไรขึ้นยังไง
ตอนนั้นนึกว่างค่ะอยากถ่ายคลิปเล่นช่วงนั้นเป็นช่วงที่กามิกาเซ่กำลังเป็นเพลงออกมาค่ะหนูก็เลยชอบติดเพลงของค่ายนั้นมากหนูก็เลยอยู่คนเดียวด้วย
อยู่คนเดียวด้วยอ่ะเดี๋ยวขอไปดูสักนิดหนึ่งได้ไหม
จำได้
ก็แค่น้ำตา
เราแวงตลอดเลยอ่ะ
หยดที่เสียให้กับเธอไปบอกเลยฉันก็แค่เสียใจแต่ไม่แคร์
โอ้โห
เผ็ดมาก
น่ารัก
ถามหน่อยจังหวะที่หันไปเราดูอะไรอ่ะ
ดูแม่
ดูแม่เหรอ
แม่ตากผ้าอยู่หลังบ้าน
และหลังจากนั้นมาเราทำอะไรบ้าง
ก็เรียนมาเรื่อยๆค่ะก็มีถ่ายรายการถ่ายหนังบ้างแล้วก็
ตอนนี้เรียนอะไรอยู่
ตอนนี้เรียนอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีวิบูลย์บริหารธุรกิจรามอินทราค่ะอยู่ชั้นปวส 2 สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกค่ะ
อ๋อเรียนคอมพิวเตอร์กราฟิกแล้วตอนนี้เราไปทำคลิป lip sync อะไรแบบเพลงอื่นไหม
หลังจากคลิปนั้นหนูมีเป็นเพลงของตัวเองค่ะชื่อเพลงว่าน้องก้องหัวโป
น้องก้องหัวโป
เป็นเพลงที่ผู้จัดการแต่งให้
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อมีท่อนสักนิดหนึ่งไหมท่อนฮุกหน่อย
อยากจะรักโปรดจงรักที่เป็นแบบนี้อยากจะรักคนคนนี้ต้องดูข้างในจมูกก็ชัดปากก็ชัดคิ้วก็ชัดหน้าก็ชัดหุ่นอย่างเนี้ยน่ารักชะมัดน้องก้องหัวโป ลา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 หัวโป
นี่มีเพลงของตัวเองด้วยจะติดตามผลงานของน้องก้องติดตามได้ที่
Facebook ค่ะชื่อว่าก้องเสียใจแต่มิแคร์แล้วก็ IG ชื่อปฏิพล ก้องค่ะ KONG
อ๋อ KONG นะเอาละวันนี้ต้องแบบเรียกว่ากลับมาให้เราแบบหายคิดถึงหน่อยเราก็คุ้นหน้าคุ้นตาน้องเขาตอนนี้โตมาแบบนี้แล้วนะโอ้โหแบบสูงใหญ่มากแบบนี้เลยเอาละวันนี้เอาใจช่วยน้องก้องด้วยขอบคุณน้องก้องนะครับขอบคุณครับ